คำแปล อากาศสัทธาจะภุมมัตถาเทวนาคามหิติกา ข้าแต่ภูมิเทวดาและอากาศเทวดา ภูมิเทวดาคือชั้นจาตุม จาตุมจะมีอยู่สามระดับ หนึ่งภูมิอยู่ตามภาคพื้นดิน ห่างจากพื้นหนึ่งศอก แล้วก็จะมีรุกขะอยู่ตามต้นไม้ที่มีแก่น แล้วก็ระดับที่สามคืออากาศเทวดา มีวิมานอยู่บนยอดไม้ บนต้นไม้ใหญ่ เห็นไหมเวลาต้นไม้ใหญ่เวลาจะตัดก็ต้องมีการบอกกล่าว เพราะจะทำให้เทวดาเขาลำบาก ทั้งภูมิทั้งรุกขะที่อยู่ตามต้น ทั้งอากาศที่อยู่ตามวิมานอยู่ตามยอดก็ลำบาก ต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ ดังนั้นที่เราสวดอากาศสัฏฐาจะภูมิมัทธานี่ ก็คือข้าแต่ภูมิเทวดาชั้นจตุมหาราชที่อยู่ใกล้เรานะ และอากาศเทวดาทั้งหลาย เทวนาคาคือเทวดาที่เป็นนาคราชทั้งหลาย มหิทธิกาคือผู้มีฤทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดี อยู่บนอากาศก็ดี ภาคพื้นดินก็ดี ภูมิเทวดารุกขเทวดา จงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลาย วรรคแรกจะสาสนังใช่ไหม ก็คือเมื่ออนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลายแล้ว ก็จงรักษาพุทธศาสนา จีรังนี่คือยืนยาว ให้จีรังยั่งยืน จีรังศาสนาคือให้รักษาพุทธศาสนายืนยาวชั่วกาลนานเถิด ดังนั้นบทนี้คือบทแผ่เมตตา บทให้บุญ กับเทวดาเทวนาคาอากาศเทวดารุกขเทวดา คือเทวดาที่อยู่ใกล้เรา สวดเมื่อไหร่ สวดได้ทุกเมื่อ ทุกขณะ อาจารย์ถึงพาสวดบ่อยๆ เราไปต่างถิ่นต่างที่ก็บอกกล่าวได้ วรรคที่สองก็เหมือนกัน ขึ้นต้นเหมือนกันจะเปลี่ยนช่วงท้ายใช่ไหม จากศาสนาคือพุทธศาสนาให้จีรัง อันนี้จะเป็นปานิโน จีรังปานิโน ก็นัยยะเดียวกัน ข้าแต่ภูมิเทวดาอากาศเทวดา ตลอดถึงเทวนาคาผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตอยู่บนภาคพื้นธรณีพื้นดินก็ดี อยู่บนอากาศก็ดี จงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ทำบุญดีแล้ว สวดมนต์สัตยานั่งสมาธิภาวนา สนทนาธรรมดีแล้ว เมื่ออนุโมทนาบุญข้าพเจ้าแล้ว ก็จงรักษา ปานิโนนี่คือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีลมปราณที่มีปานาปานาคือมีชีวิต รักษาชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุขให้ตลอดปลอดภัย อันนี้คือวรรคที่สอง วรรคที่สาม จะเป็นโนสทาใช่ไหมวรรคที่สามโนสทา โนสทานี่ก็คือ ข้าพเจ้าเนี่ยตัวเราเองทีนี้ ข้าแต่ภูมิเทวดาภูมิเทวา นาคราชผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายมหิทธิโกมหิทธิกา ที่สถิตอยู่บนภาคพื้นธรณีพื้นดินก็ดีอากาศเทวดาก็ดีอยู่บนอากาศก็ดี จงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้เพียรในกุศลดีแล้วในบุญดีแล้ว และจงรักษาข้าพเจ้าทีนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายคือตัวเราเองนี่แหละ คือเราให้บุญเขา เขาก็จะรักษาเราเป็นการแสดงเมตตาจิตซึ่งกันและกันปรารถนาดีต่อกัน โลกทิพย์ เขามีความซื่อสัตย์มาก เมื่อได้บุญได้กุศลจากบุคคลใดแล้วเขาจะ คอยเฝ้าคอยรักษาคอยอนุโมทนา มิให้สิ่งใดมาแตะต้อง ไม่เหมือนคนเรานะช่วยแล้วไปก็ลืมบุญลืมคนแต่ไม่เป็นไรคนช่วยก็ได้บุญอยู่ดี แต่โลกทิพย์เขาจะมีความซื่อสัตย์ และคอยอนุโมทนาไม่บอกเขาก็รักษาโนสถานี่คือตัวเราทั้งหลายอยู่ชั่วกาลทุกเมื่อเทินนะจงรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายชั่วกาลทุกเมื่อเถิด วรรคสุดท้ายโสถิงขัดชั้นตุนั่นคือข้าแต่ภูมิเทวดาอากาศเทวดาทั้งหลายเทวนาคาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดีสถิตอยู่ภาคพื้นดินก็ดีจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ชั่วกาลนานเทินขอเทวดาทั้งหลายทีนี้ก็คือให้ตัวเขาทั้งหลายนั่นแหละจงมีความสุขมีความสวัสดีตลอดกาลทุกเมื่อเทินเห็นไหมความปรารถนาดีของเรา ให้กับพุทธศาสนา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตปานา ปานิโน ให้กับตัวเราทั้งหลายและแม้ที่สุดก็ให้คืนกับเทวดาทั้งหลายด้วย เป็นผู้มีความสุขตลอดกาลทุกเมื่อเทิน ให้เข้าใจว่าบทนี้คือบทแผ่เมตตา ถึงเหล่าเทพเทวดาเทวนาคาทั้งหลาย